ในหนึ่งวันเรามีเวลาจำกัดแค่หกชั่วโมง คิดว่าเราจะเที่ยวได้กี่ที่ และที่ไหนจะทำให้เราเต็มอิ่มได้บ้าง มากไปกว่าการถ่ายรูป บ้านศาลาดิน น่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เราจะพูดได้ว่าเราเต็มอิ่มนะ สำหรับแหล่งท่องเที่ยวเล็กๆ หมู่บ้านริมแม่น้ำท่าจีน แหล่งท่องเที่ยวของชุมชน ที่แรกที่เราจะไปคือตลาดน้ำบ้านศาลาดิน แต่ว่ามันเป็นวันธรรมดานะ ตลาดจะเปิดวันเสาร์อาทิตย์ เราก็เลยพลาดไป แต่ก็ได้ชิมข้าวตังของอร่อยประจำหมู่บ้าน เป็นการปลอบใจแทน จากนั้นเราก็ปั่นจักรยานไปสวนคุณลุงบุญเลิศ สวนผลไม้ใกล้ตลาดน้ำ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ไฮไลท์ของที่นี่คือนั่งรถอีแต๊กเข้าชมสวน และกินเมี่ยงห่อใบบัว ถ้าใครเป็นโรคกลัวความเร็วเราไม่แนะนำนะ เพราะหัวใจจะวายเอา แต่ถ้าชอบนั่งรถชมสวนเร็วๆ เราก็เก็บอินเสิร์ตมาฝาก ไปดูกัน
Okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home.
ช็อตสุดท้ายคุณลุงอาจจะซิ่งไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เสร็จแล้วเราก็ข้ามไปวัดสุวรรณต่อ ข้ามสะพานสีหวานเย็น ถ้าใครมาเที่ยวก็จะนั่งเรือจากจุดนี้ แต่เราปั่นจักรยานมา เลยปั่นต่อไปที่บ้านฟักข้าว ไฮไลท์เลยนะตรงนี้ ที่บ้านฟักข้าว เราได้ชิมขนมอร่อยๆ ที่มีส่วนผสมจากฟักข้าวทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาลัว คุกกี้ หมี่กรอบ ตบท้ายด้วยเครื่องประทินผิวที่ทำมาจากฟักข้าว สำคัญเลย บรรยากาศดีๆริมน้ำอย่างนี้ คุณยายจิ๋ม เจ้าของบ้านฟักข้าว ก็มาแหล่ให้เราฟัง ซึ่งเราก็ไม่พลาดที่จะอ่านมาเผื่อเพื่อนๆด้วย ไปฟังกันเลย
พาลงเรือที่ท่า นาวัดสวน แล้วผายผันชมครอง ทองวิธี ปีนาบัวครองลุงแจ่ม อาแรมรุจี เพลินชีวีชมบัว ทั่วท้องทาน
เป็นยังไงบ้างกับสี่ที่ที่เราพาไป อาจจะไม่ได้เห็นหลายมุม เพราะว่าเราถ่ายคนเดียวนะ แต่ก็อยากให้มาเที่ยวจริงๆ ที่เหลือเราไม่อยากให้คลิปนี้มันยาวไป มันจะกลายเป็นสารคดีเปล่าๆ เราเลยจะอินเสิร์ตให้ดูว่าเราไปไหนมาบ้าง ก็มีสะพานเขียว ศูนย์การเรียนรู้ของชาวบ้าน และที่สุดท้ายก็เป็นนาบัวลุงแจ่ม เราฝากท้องที่นี่แหละ บรรยากาศดี อาหารอร่อย สุดท้ายนี้ ถ้าใครจะมาเราแนะนำตอนเช้านะ จะได้ไม่ร้อน จะลงเรือหรือปั่นจักรยานก็ได้ ส่วนใครมองหาที่เที่ยวไม่ไกลกรุง ผู้คนอัธยาศัยดี เพลิดเพลินกับวิถีชีวิตริมน้ำ เราก็แนะนำนะ บ้านศาลาดิน